สวัสดีทุกๆคน วันนี้เป็นวันพุธที่10อะไรอ่ะ วันพุธที่14 สิงหาคม 67 ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกา เมื่อวานไปดูนาฝั่งโน้นวันนี้ก็เลยมาฝั่งนี้ ต้องการมาดูต้นไม้ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะฝนมันทิ้งช่วง ตั้งแต่คราวที่แล้ว ไม่แน่ใจว่า ไอ้ ต้นยูคาที่เราบอกว่าโอเคโอเคเพราะช่วงนั้นฝนมันตกเนาะตอนนี้มันขาดช่วงไปเยอะ เป็นอาทิตย์เลยเดินดูใหม่ปรากฏว่า ใบที่เคยงอกออกมาก็ตาย ไม่รู้ต้นจะตายด้วยไหมต้องรอดูนานๆน่ะ แต่ต้นไผ่นี่เรามั่นใจว่า มันก็อย่างเงี้ย คิดว่าจะรอดไหมล่ะ เออ คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย ต้นนี้ด้วย นี่ เดี๋ยว ขนาดต้นข้าว ก็ล่อแร่ล่อแร่ ใบเริ่มจะกรอบแล้วด้วยข้าว หลายหลายที่เลยบางจุดนะ ไม่ใช่ทั้งหมด ก็ น้ำในสระ ฝนจริงๆฝนตกก็เยอะนะแต่ เราก็ไม่เข้าใจว่ามันก็ไม่เยอะ ตอนนี้มาขุดหลุมเพิ่มเพราะว่ามันขุดยาก วันไหนสมมติว่าเมื่อวานฝนตก ตอนเย็นหรือตอนดึกเราก็จะมาขุดซ้ำ เดี๋ยวจะทำที่เอาไว้หลบฝน ทำกระท่อม ไว้หลบฝน นี่ เราคิดว่ามันรอดอ่ะนะ ต้นไผ่ พอต้นยูคานี่ดูตัวทาง คือถ้าฝนมันไม่มาเรื่อยๆมันก็รอดยากนะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ดูจาก ลักษณะของต้นไผ่เนี่ย จะทนกว่า คือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถ้าฝนไม่มา มันก็รอด นี่ดูข้าว ตรงนี้ก็ปล่อยไว้เป็นที่ ให้รถมาเข้าไปเกี่ยวข้าว นี่ น้ำในสระก็ยังไม่เยอะ น้ำในคลองก็ยังไม่เยอะจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นที่นาเราแล้วก็ เราสูบน้ำในคลองใส่ข้าวไปแล้วนะ